สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจแล้วนะคะ และคลิปนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เรากลับมาพร้อมกับการรีวิวลิปสติก จะเป็นลิปอะไรไม่ได้นะคะ นั่นก็คือเป็นลิปของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ โฟร์ ยู ทู เป็นลิปที่แบบออกบ่อยออกถี่แบบถี่ยิบยิบยิบเลยนะคะ และแจนคิดว่าคอเนี่ยน่าจะเป็นคอส่งท้ายปีนะคะ และคอลเลคชันนั้นก็คือรุ่นนี้เลยค่ะทุกคน โฟร์ ยู ทู Love You Babe นะคะ ซึ่งพอเห็น ad ปุ๊บ สิ่งแรกที่ถูกใจเลยก็คือแพ็กเกจทุกคน มันมีความมินิมอลมากๆ แล้วรู้สึกเหมือนเอ้ยคริสต์มาสอะมันเรียบๆ เหมือนหิมะเหมือนแบบ snow อะไรแบบนี้ มันจะมีความแบบมินิมอลเห็นไหมตรงนี้มันจะมนมนดูแบบเรียบๆ ดู clean clean คือชอบมากๆนะคะ แพ็กเกจเขาและพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ทุกคนก็คือคอเนี่ยเป็น limited นะคะ และที่สำคัญออกมาด้วยกันทั้งหมด สิบแปด สีคือแบบโอ้โหเยอะมากๆแอนว่าน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่เขาออกลิปสติกมาแล้วไหม สิบแปด สีคือเยอะกว่าสีไม้กล่องเล็ก สิบสอง สีอีกอะ สิบแปด สีจุกๆ วันนี้เราจะอยู่กันแบบยาวๆไปเลยนะคะ และเนื้อของลิปรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็น tint matte นะคะ ช่วยในการเบลอปากกบสีปากและที่สำคัญติดทนเหมือนเดิมไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ว่าเขาจะติดทนไหมกบสีปากหรือเปล่า และช่วยในการเบลอขอบปากหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่แบบเอ้ยขอบปากจะมีความคล้ำนิดนึงนั่นก็คือ แจนเองค่ะ และเขายังบอกอีกว่าเนื้อนุ่มละมุนเบาสบายปากมากๆมา เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะคะ มาอย่างแรกที่อยากให้รู้ก่อนก็คือ ตอนที่เราไปซื้อเนี่ย เราจะเห็นเอ้ยมีเลขบอก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราลอกออกมาแล้วปุ๊บน้องเขาก็จะแบบข้างหน้าจะคลีนสะอาดเลยนะคะ ไม่ได้มีเลขบอก ตอนแรกอะแจรู้สึกว่าเฮ้ยมีเลขบอกอะมันดูแบบเอ้ยดูน่ารักดูสวยดีนะคะ แต่แบบพอเอาออกปุ๊บเอ้ยมันก็ดูแบบดูคลีนดูน่ารักดีนะคะ แต่จริงๆข้างหน้าเขาก็มีมีชื่อบอกเนาะหรือจะแบบเวลาเอามาใช้อ่ะเป็นเคล็ดลับนางฟ้าไหมทุกคนเฮ้ยไม่ต้องบอกว่าแบบเบอร์อะไรแล้วสมมติทาเบอร์ศูนย์เก้า เคล็ดลับนางฟ้าไงจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้เนาะว่าเราอะทาลิปเบอร์อะไร เดี๋ยวมันจะอาจแบบโจ่งแจ้งเกินไป อุ๊ย ใช้ลิปสีนี้ไปตามๆดีกว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่านี่ก็คือมโนพูดไปเรื่อยนะคะ ทุกคนพูดไปเรื่อยเลยนะคะ อันนี้อย่าสนใจเลย แต่พอไม่มีเอ้ย มันก็น่ารักดีนะคะ clean clean สะอาดตาดี แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าลอกแล้ว เอ้ย จะจำได้หรือเปล่าว่า ตอนนั้นน่ะเราซื้อสีอะไรนะคะ ถ้าเผื่ออยากตามเพิ่มก็คือที่ก้นลิปนะคะ ก็จะมีเลขบอกเหมือนเดิมเลย มาไม่เสียเวลาไม่รอช้า เดี๋ยวเรามา swatch รีวิวสีแรกแล้วก็เมาส์มอยกันซิเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะไปดูกันแบบยาวๆเลยนะ เพราะฉะนั้นไปดูสีแรกกันเลยค่ะ ตัวแปรงของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมีความแบนๆนะคะน่าจะเข้าปากทาได้ดีเลยนะคะ นะสีแรกโทนชมพูเลยนะคะเออคอเนี่ยหลักๆที่เห็นก็จะมีโทนส้มโทนชมพูโทนแดงแล้วก็มีติดน้ำตาลมาสีหนึ่งนะคะทุกคนเจนว่าเป็นสีที่ ใช้ได้ง่ายนะคะอุ้ยสีแรกละมุนแล้วว่ะทุกคน ลิปมีความนุ่มมากนะคะทุกคนตอนเกลี่ยนุ่มลื่นแล้วก็จะรู้สึกถึงความ matte แต่ไม่ได้ matte แบบ matte matte จะมีความเงาเงาอยู่นะคะอยากให้ดูตัวแปรงมีความนิ่มนะคะไม่ได้แข็งเลยแปรงของเขาจะว่าเอ้ยทาง่ายแค่สีแรกก็คือตกหลุมรักแล้วว่าทุกคน แล้วถ้าทั้งสิบแปดสีหืม บอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะทำให้ล้มละลายได้เลยนะคะเออ ลืมบอกราคาไปหรือเปล่าแจนปกตินะคะตัวนี้อยู่ที่สองเก้าเก้าแต่ตอนนี้เปิดตัวปุ๊บจัดโปรปั๊บเลยนะคะเหลือแท่งละแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะทุกคนลดราคาไปเลยจุกๆนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใครชอบสีไหนรีบจดแล้วก็รีบไปตำเลยนะคะก่อนที่เขาจะหมดจะโซเอาไปนะคะเราก็ไม่รู้ว่า limited เนี่ยของเขาเนี่ยทำมาเยอะมาน้อยแค่ไหนนะคะแจนว่าเนื้ออันเนี้ยเป็น favorite ของทุกๆคนแน่นอนนี่สีแรกของเราอุ้ยมีความแบบชมพูพีชนิดๆนะคะจะมีความแบบส้มนิดนึงนะคะทุกคน จะไม่ได้แบบเด่นชัดอะไรมากมันจะมีความตุ่นๆเบลอๆนะคะ นุ่มมากทุกคน แปรงเขาจะมีความแบบ นิ่มอะทุกคน ทาง่าย สีแรกก็คือแบบ สีที่หนึ่งสวยนะคะหน้าดูแบบดูไบรท์ขึ้นมันดูแบบไม่ได้ตกล่องนะคะดู เต็มร่องปากของเราอะ ความรู้สึกแรกที่แบบตอนทาเนื้อที่ปากรู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มเหมือน feel แบบ กำมะหยี่ฟูฟูมันมันนิ่มลื่นอะทุกคนมันไม่ได้แบบเป็น matte ที่แห้ง crack นะคะกลิ่นมีความหอมกว่ารุ่นก่อนๆที่แจนเคยรีวิวนะคะแล้วถ้าถามว่าเรื่องกลบสีขอบปากมิดไหมส่วนตัวแจนรู้สึกว่าค่อนข้างกลบแทบมิดเลยนะคะรุ่นนี้นะคะพอทาแล้วแบบเบนเบนเบอร์เบอร์ให้เขาเซ็ตตัวจะรู้สึกว่ามันเหมือนเบลอไปทั้งปากเลยนะคะมันดูมีความละมุน เนี่ย มันดูนุ่มดูฟูดูแบบ ดูเนียนดูละมุนไปหมดเลยทุกคนคือเขาจะทำแบบ ทำลิปดีทุกรุ่นถูกใจเราอย่างนี้ไม่ได้นะคะล้มละลายเลยนะคะแบบนี้ทดสอบกันว่าเขาเนี่ยติดทนระดับไหนนะคะเอาทิชชู่ซับไปก่อนเลย แจนว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ matte แห้งติดกับปากอะเวลาทาผิวด้านบนน่าจะมีความหลุดนะคะ เนี่ยเออมันหลุด พอสีหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เขาจะมีความแบบเอ้ยหลงเหลือความ tint อยู่นะคะ แจนคิดว่าอาจจะไม่ได้ทนเหมือนรุ่น Harder รุ่นอื่นๆนะคะ จะมีความติดหลงเหลือสีอยู่นะคะ หนึ่งรอบ สองรอบ สาม สี่ห้า ขอดูแบบตาเนื้อใกล้ๆ อืม สียังมีความหลงเหลืออยู่ทุกคน จะเป็น tint แบบนี้นะคะ
Looks like I lost my favorite times. See, you've been on my mind. I've been seeing great lights, got inside your gray lines. Let me talk to you in straight lines. And keep a space for me. For me. Give you what you need. I'm here on my knees. Baby, please believe. Know that I'm no better. I'm just in the mood. So compromise. I know you're out of effort. Me ain't keeping you. So for tonight, I have for you. Making sure I'm right for you. So for tonight, I have for you. Making sure I'm right for you. So for tonight, looks like I fell to my demise. Green took out your eye, but I can't say I doubt it. You act so astounded when I found it. Hey. And keep a space for me. For me. Give you what you need. I'm here on my knees. Baby, please believe. Know that I'm no better. I'm just in the mood. So compromise. I know you're out of effort. Me ain't keeping you. So Tonight, I for you, making sure I'm right for you. So for tonight, I for you, making sure I'm right for you. So for tonight, know that I'm no better. I'm just in the mood. So compromise, I know you're out of effort. He ain't keeping you. So for tonight, I for you. I could for you, right for you. I could for you, right for you. Right for you. Looks like I lost my favorite times. See, you've been on the mind. I've been seeing great lights, got inside your gray lines. Let me talk to you in straight lines. And keep a space for me. Give you what you need. I'm here on my knees. Baby, please believe. Know that I'm no better. I'm just in the mood. So compromise. I know you're out of effort. He ain't keeping you. So for tonight, I for you, making sure I'm right for you. So for tonight, I for you, making sure I'm right for you. So for tonight, looks like I fell to my demise. Green took out your eyes, but I can't say I doubt it. You act so astounded when I found it. Hey. And keep a space for me. Give you what you need.
สีศูนย์หนึ่งนะคะจะเป็นชมพูตุ่นอันนี้ทาแล้วหน้าหวานละมุนสุด ศูนย์สอง จะเป็นชมพูกุหลาบบานเย็นนิดๆนะคะเหมาะกับคน cool tone ศูนย์สาม จะเป็นชมพูอมม่วงจะมีความม่วงแบบนิดนิดนิดเดียวทุกคนไม่ได้เยอะอะไรผิวขาวเหลืองทาได้ค่ะสวย ศูนย์สี่ จะเป็นชมพูนูดสีนี้เหมาะกับเป็นสีพื้นปากมากๆค่ะทาเป็นพื้นก่อนแล้วก็เอาสีอื่นเนี่ยทาผสมหรือจะเอาสีอื่นเนี่ยทาด้านในแล้วแบบเบนๆออกมา สวยมากๆแนะนำเลยค่ะ ศูนย์ห้า จะเป็นชมพูอมส้มแบบแซลมอนนะคะ มีความละมุน ทาผสมก็สวยหรือทาเดี่ยวๆก็สวยนะคะ สีนี้ ศูนย์หก นะคะจะเป็นส้มที่มีความสว่างแต่ไม่ได้แป๊ดมากนะคะ ศูนย์เจ็ด ส้มพีชนูดละมุนนะคะ ถ้าเอาสี ศูนย์หก เนี่ยมาทาด้านในผสมนิดๆสวยแน่นอนเลยค่ะศูนย์แปด นะคะจะเป็นน้ำตาลอมชมพูนิดๆนะคะ สีนี้สวย ศูนย์เก้า นะคะ น้ำตาลอมส้ม สีนี้สวยมากๆมากๆนะคะ ไม่ต้องเอาอะไรมาผสมเลยค่ะ ทาสีเดียวจบรอดนะคะ เบอร์สิบนะคะจะเป็นชมพูสตรอเบอรี่ที่มีความหวานแบบหืมหวานหยดย้อยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ชมพูอมแดงสว่าง พอทาแล้วรู้สึกถึงความแบบเป็นคริสต์มาสช่วงเทศกาลเลยทุกคนทาแล้วแบบเข้ากับคริสต์มาสนี้สุดๆ
สิบสอง จะเป็นชมพูอมส้มที่มีความติดแดงนิดๆ ทาแล้วขับผิวสุดๆค่ะ
สีสิบสามนะคะจะเป็นชมพูบาร์บี้ เป็นบาร์บี้มากๆนะคะ แจนว่าโทนเนี่ยมันเกือบจะเป็นนีออนแล้วนะคะ เบอร์สิบสี่ส้มพีชสว่างก็จะเป็นโทนเดียวกับเบอร์สิบสาม แต่เบอร์สิบสี่เนี่ยทาบางๆก็สวยแล้วนะคะ สิบห้าจะเป็นแดงแอปเปิ้ลติดชมพูนิดๆนะคะ ทาแล้วขับผิวสุดๆ เบอร์สิบหกนะคะจะเป็นแดงก่ำที่สวยมากขับผิวสุดๆ สิบเจ็ดจะเป็นส้มอิฐนะคะ ทาแล้วขับผิวเหมือนกัน ทาบางๆหรือทาเต็มปากก็สวยนะคะ อันนี้แนะนำสิบแปดนะคะจะเป็นสีส้มอมแดงนิดๆ เป็นสีที่ทาแล้วสดใสมากๆ อันนี้ทาบางๆก็สวยแล้วนะคะ
Sugar, you got that something special. I felt that shit right when I met you. That shit.
ไปแล้วนะคะกับการสวอตทั้ง สิบแปด สีเป็นยังไงคะทุกคน มีใครชอบสีไหนบ้างคะ มา มาสรุปหลังใช้งานนะคะ จะรู้สึกว่ามันทาง่ายมากๆทุกคนด้วยความที่เขาเป็นเนื้อหมูแต่ตอนเกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายลื่นสุดๆ ถ้าจะสังเกตในคลิปก็คือแจนแทบจะไม่ใช้แปรงในการเกลี่ยเลยอะจะใช้แค่นิ้วมือในการเกลี่ยนะคะ คือง่ายลื่นนุ่มแบบ สบายปากมากๆนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ และเรื่องความติดทนก็คือ pigment เข้มๆ พวกโทนเนี่ยทุกคนเวลาหลุดไปอ่ะอันเนี้ยจะยังเห็นชัดนะคะว่าเอ้ยสีมันยังอยู่ที่ปากเยอะนะคะ ส่วนตัวอ่อนๆอ่ะเราจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันหลุดเยอะหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือถ้าความติดทน แจนให้ประมาณหกคะแนนนะคะ อันนี้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานเราสามารถเติมได้ทั้งวันทุกคนมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ายิ่งเติมยิ่งแห้งยิ่งแคร็กไม่นะคะ ทาแล้วมันจะยิ่งเนียนละมุนเบลอปากอะทุกคนเนี่ย มันดูเบอร์เบอร์เหมือนใส่ฟิลเตอร์ ถ้าทุกคนไม่เชื่อไปลองดูได้นะคะ แล้วมาสรุปนะคะ สีที่แจนชอบนะคะ แจนคัดมาแล้วทุกคนมีทั้งหมดหกสีนะคะ สีแรกนะคะที่แจนชอบก็คือเบอร์สี่นะคะ จะเป็นชมพูตุ่นนะคะ แจนรู้สึกว่าสีเนี่ยทาสีเดียวก็รอด แล้วยิ่งเอาไปผสมสีอื่นเนี่ยจะสวยมากๆนะคะ แล้วก็เบอร์ห้านะคะจะมีความชมพูอมส้มแบบแซลมอนนะคะ สีนี้แนะนำให้เป็นสีพื้นมากๆทุกคน และต่อไปนะคะก็คือจะเป็นโทนน้ำตาลก็คือเบอร์แปดนะคะถ้าสีนี้เบอร์แปดเป็นน้ำตาลอมชมพูนิดๆแต่ทุกคนที่มีความขับผิวขับผิวสุดๆส่วนเบอร์เก้าก็จะเป็นน้ำตาลอมส้ม ทาสีเดียวก็คือรอด และอย่างที่แจนทาตอนนี้ก็คือเป็นเบอร์เก้านะคะ ทาสีเดียวจบรอดสวยทุกคน หรือถ้าอยากให้มันดูมี layer ดูมีอะไรนิดหน่อย จะเอาโทนแบบสีสว่างสีแดงอ่ะมาทาแล้วก็ blend blend ออกมาก็สวยนะคะสองสีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีแดงเบอร์สิบหกทุกคนจะเป็นสีแดงแดงกล่ำนะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าเอ้ยจะทาสีแดงรอดไหมจะทาได้หรือเปล่ารับรองขับผิวหน้า bright หน้าสวยสุดๆเลยค่ะและสีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดจะเป็นส้มอิฐจะไม่ได้แบบส้มมากอิดมากมันจะมีความตุ่นนะคะทาแล้วหน้าของเราเนี่ยจะดู bright ดูผ่องและที่สำคัญนะคะมันยังจะมีความแบบละมุนละมุนนะคะทุกคนและอีกสีหนึ่งที่แจนคิดว่าแจนลืมไปก็คือสีแรกนะคะจะเป็นชมพูตุ่นนะทุกคน สีเนี่ยทาแล้วหน้าหวานหน้าละมุนสุดๆนะคะรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ไปใช้นะคะจะรู้สึกว่ามันสบายปากมากๆนะคะคร่าวๆก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบสีไหนหรืออยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนรับทุกคำติชมนะคะส่วนคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย